ต้นฉบับคลิปจากคอคโคดิโลหายเสียงพากย์ไทยโดย คุณอโนครับผม
ฮูลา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 ในที่สุดนายกทักกี้ก็กลับมาประเทศกาลาแลนด์แล้วเว้ย ดีจังเลยประเทศชาติจะได้ลืมตาอ้าปากได้สักที ว่าแต่ก็ตกปลามาสามชั่วโมงแล้วนะไม่เห็นได้ไก่สักตัวเลยเอ้ยนั่นมันกินไปแล้วกูได้แล้วเสร็จกูมานี่เหนียวแล้วมึงแรงเยอะนะแล้วมึงตายตายตายเสร็จกูมานี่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 มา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 
เล่นมุกเสียงคุกแล้วมึง
กระโดดผมรู้เท่าไม่ถึงการ
เอาละครับผู้โดยสารซอมบี้หน้าเฮียทุกท่านเราเดินทางมาถึงเกาะแล้วเอาละค่อยๆค่อยๆปอดเรื่อยๆเรื่อยๆเลยเอาละค่อยๆลงกันนะครับ บอกค่อยๆลง ไอสัตว์กูตายก็ได้
ไม่นะซอมบี้บก
เอ๊ะตรงนั้นมีแผกเอ๊ะ
อ้าวซอมบี้ตายอุ้ยก้อนหินวิเศษ ไอ้เหี้ย
เฮ้อกันซอมบี้แต่ไม่กันปืน กูโดนเฮียอะไรเนี่ย
แตกแล้วหนึ่งแล้วแตกอีกตัวซะ
อะไรวะน่ะ ไม่นะป้อม
มาอีกตัวเนี่ย
อาจจะให้ไม่ได้แหลกว่าหรอกไอ้ผักเชี่ยว่าจะแดกหัวมึงเนี่ยโดนเองสับมั่งเนี่ยเป็นไงล่ะความรู้สึกของกู อะไรกูมองไม่เห็นใครปีกไฟ
โอ้ตัวอะไรร้องล่ะเนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะ
เงอะเงอะ
มองไม่เห็นทางอ่ะ
เงอะแอะ
เอ้ยเสร็จกูอ่า เอ๊ะอะไรอ่ะเอ๊ะพี่เกี้ยวตา
ไม่ทันระวังตัวละมึงเสร็จกูจุดเดินไม้ใส่แม่งเลย
เจอตดกูหน่อยนี่ กินแม่งโคตรเฮียเลย
อีกที แม่แม่มึงคิดมึงเก๋านักอะมึงคิดว่ามึงโตเหรอมึงเท่นักเหรอมึงอยากได้ยังไงวะอะไรใครสะกิดเฮ้ยไอ้พวกผักเฮ้ยนี่นี่นี่เออเออ
เฮ้ยเฮ้ยมึงอะ มึงเปรี้ยวเหรอวะ
อีปะป้าพี่ผมไม่ได้ทำแบบนั้นผมไม่ได้ได้ใจอะไรเลยผมขอผมขอตัวก่อนนะผมไปซื้อน้ำปลาให้แม่ก่อนนะไปละขโมย
เฮ้ยหมัดเคว้งขวายยะเฮ้ยต่อยไม่โดนอย่างนี้ต้องโอล่า
เวอร์จ้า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 กระจอกว่ะ
โอล่าโอล่าโอล่า ได้เครื่องผาคี
ฮะ
หมัดยะทา
โอ้ยต้นไม้น่ารักดูไม่มีพิษภัย แม่จ๋าดูโดนผีหลอก
ไอ้หน้าโง่มึงด่าใครวะ อะไรวะเนี่ย เสร็จโกไอ้สมองฟออาแล้วนะครับ แบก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  ฉันมาแล้ว
แอะเฮีย